เป็นใจแอนที่ยังไม่ได้โตมากนะคะ แต่ว่าเขาก็แตกใบใหม่ที่เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้ว ก็เป็นใจแอนเบบีนะคะ อันนี้เพิ่ง แกะดินที่รากเขาออกนะคะ เพราะว่า ดินเก่า ที่มากับต้นเนี่ยมันค่อนข้างแน่นแล้วก็ทำให้ รากเน่า ไปบ้างนะคะ แต่เราแกะออกไปบ้างแล้ว วัสดุที่เราใช้นะคะ อ้อนจะใช้เป็นกาบมะพร้าวสับ แช่น้ำไว้1คืนนะคะ อันนี้อ้อนแช่เอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานละ ก็ เอาเขาใส่ลงพื้นไปเลย ใส่ผสมกับดินนะคะ อันนี้อ้อนใช้เป็นดิน มูลไส้เดือนค่ะ แล้วก็คลุกกันเลยค่ะ เดี๋ยวอ้อนจะใส่เพอร์ไลท์ไปหน่อยนึงนะคะ เพราะว่า เขามีรากเน่าไปบ้าง เพอร์ไลท์ใส่ลงไปเพื่อให้เขาเกิดความโปร่งแล้วก็ระบายน้ำได้ดีนะคะ แต่ถ้าเปลี่ยนปกติก็ไม่ต้องผสมเพอร์ไลท์ก็ได้นะคะ สำหรับเลี้ยงไว้ข้างนอกนะคะ เลี้ยงไว้ข้างนอกก็ใส่แค่กาบมะพร้าวสับ คลุกดินนิดหน่อยแค่นั้นเองค่ะ เพื่อให้เขามีสารอาหารบ้าง โรยสตาร์เกอร์จีฆ่าแมลงไปนิดหนึ่ง เพราะว่า สัตว์ประหลาดทั้งหลายนี่เขาจะชอบมากเลยความชื้นเนี่ย ตะเข็บนะคะ โอเค เห็นไหม เราเปลี่ยนดินเราก็ต้องโรยปุ๋ยให้เขาหน่อยนะคะ เป็นปุ๋ย ออสโมโคสนะคะ เรียกถูกหรือเปล่า สูตรเสมอค่ะ 13 13 13 สักหยิบมือนึงแล้วก็ นี่ค่ะ เจ้ามอนสเตอร่า ตอนอ้อนซื้อมาออกแค่3ใบนะคะ 3ใบเล็กๆ แล้วก็ตอนนี้ ได้มาอีก3ใบ แล้วใบนี้ที่แตกออกมาล่าสุดใหญ่ เขาก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ เนี่ยใหญ่ละ ก็วางเขาไปเลยค่ะ แล้วเราก็เอา กาบมะพร้าวที่เหลือ ใส่เข้าไปเลย กดได้นะคะ กดให้แน่นหน่อย เหลือโคนๆไว้นะคะ อย่างที่เคยบอก ปิดแค่รากเขาพอค่ะ แล้วก็เหลือ ช่วงลำต้นของเขาไว้ให้โผล่ขึ้นมาเหนือดินนะคะ กัน ต้นเขาจะเน่าค่ะ เราก็ปิดแค่ช่วงรากให้ ต้นเขาโผล่ เสร็จแล้วเนี่ย ง่ายจะตาย เรียบร้อยค่ะ ปลูกมอนสเตอร่าใจแอนท์ แค่นี้เอง ง่ายมาก เห็นไหมคะ การดูแลมอนสเตอร่าใจแอนท์นะคะ ก็ไม่ยากเลยนะคะ ให้เขาอยู่ใน แดดรำไรนะคะ ไม่ต้องโดนแดดจัดมาก อย่างอันนี้แดดอ้อนส่องมาก็ ไม่ได้แรงมากนะคะ แต่ก็พอมีแดดส่อง รดน้ำก็ให้พอชื้นพอค่ะ ไม่ต้องรดจน ท่วมจนแฉะ ตลอดเวลา ก็จะเจอปัญหารากเน่าได้นะคะ ของอ้อน อ้อนปลูกข้างนอกอ้อนก็จะ มีวันรดของอ้อนนะคะ อย่างอาทิตย์ละ2ครั้งเป็นวันไหนเราก็ ดูเอาตามสภาพอากาศที่เขาอยู่นะคะ เราเลี้ยงเราต้อง คอยดูแลคอยใส่ใจเขานะคะ อย่า รดน้ำอย่างเดียว สักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะมีแตกใบใหม่ขึ้นมาตรงนี้ค่ะ ถ้ารากเขาแข็งแรงก็ ตรงเนี้ยมันจะมี เป็นปุ่มๆขึ้นมา ใบใหม่เขาก็จะ งอก เดือนหนึ่งน่าจะได้สักใบหนึ่งนะคะ อันนี้ให้ดูใกล้ๆชัดๆกันนะคะ มอนสเตอร่าใจแอนท์ที่เราทำการปลูกลงกระถางเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอ้อนจะ ฉีดน้ำยา ฆ่าเชื้อราไปหน่อย เพราะว่า มันกันพวกรากเน่าได้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับการ ปลูกมอนสเตอร่าใจแอนท์ลงกระถาง ไม่ยากเลยเห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียว ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ